เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเซลติกพบกับฮาร์ทครับ เป็นการเจอกันในฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกครับ หรือฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศสกอตแลนด์นั่นเองครับสำหรับ เซลติกเจ้าบ้านครับ อันดับ 1 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ 27 นัดที่ผ่านมาพวกเขามีถึง 76 คะแนนครับสำหรับ 5 ทีมเยือนครับ อันดับ 3 ของตารางคะแนนครับ 27 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 45 คะแนนครับ เราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับ นัดที่ผ่านมาของเซลติกพวกเขาบุกไปชนะเซนต์เมเรียนได้ 5-1 ครับสำหรับฮาร์ทนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านถล่มเซนต์จอห์นสโตนไป 3-0 ครับ สำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นเซลติกที่บุกไปชนะฮาร์ทได้ 4-3 ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาที่เซลติกเจ้าบ้านต่อ 2 ลูกครับราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับคู่นี้โฟกัสไปที่ราคาสกอร์สูงครับ3ลูกควบ 3 ลูกครึ่งแน่นอนครับคู่นี้ยิงกันถล่มทลายแน่นอนครับเซลติกไม่น่าจะพลาดครับแชมป์ฤดูกาลนี้ครับเหลืออีกแค่ไม่กี่นัดครับผมมองนะครับเซลติกเป็นบอลบุกโดยธรรมชาติครับพวกเขาเล่นเกมบุกแน่นอนครับดูเอาเลยครับต้องบอกว่าช่วงหลังครับเจอใครก็ยิงตลอดครับเซลติกครับผมมองนะครับเซลติกน่าจะมีประตูในบ้านเกิดขึ้นเยอะครับสำหรับคู่นี้ครับเซลติก ฮาร์ทครับก็เป็นทีมหนึ่งครับที่ไม่ยิงประตูเขาเยอะก็โดนยิงประตูเยอะครับเป็นทีมที่แปลกครับสำหรับฮาร์ทครับผมมองครับคู่เนี้ย3ลูกครับยืนพื้นน่าจะมีครับ ไปลุ้นลูกที่4ครับลูกกินเต็มครับกับราคาสูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งไม่น่าจะพลาดครับโดยธรรมชาติทั้ง2ทีมครับชอบเล่นเกมลูกอยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้ครับให้ไปเลยครับราคาสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับเราไปต่อกันคู่ที่2ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเป็นการเจอกันในฟุตบอล แชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่2ครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ตรงตามเวลาบ้านเราสำหรับคู่นี้ครับนัดแรกที่บ้านของปารีสครับเป็น บาเยิร์นมิวนิกครับที่บุกไปชนะได้1-0ครับสำหรับ ผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาบุกไปชนะสตุตการ์ด2-1ครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะน็องไป4-2ครับอย่างที่บอกครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นบาเยิร์นที่บุกไปชนะปารีสได้ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาที่บาเยิร์นมิวนิกต่อที่ราคาครึ่งลูกครับบอกเลยครับวันนี้ถ้า บาเยิร์นมิวนิกเสมอในบ้านได้เข้ารอบครับชนะก็เข้ารอบครับปารีสครับต้องมี สถานการณ์เดียวครับที่จะทำให้พวกเขาเข้ารอบคือต้องยิงชนะ2ลูกขึ้นไปครับถ้ายิงชนะ1ลูกต้องไปต่อเวลาครับถ้าชนะ2ลูกก็ผ่านเข้ารอบต่อไปครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอลแบบนี้ครับเข้าทางบาเยิร์นมิวนิกครับราคาครึ่งลูกผมมองครับโอ้โหน่าจะสบายสบายครับบาเยิร์นมิวนิกเล่นในบ้านด้วยครับแน่นอนครับเป็นปารีสที่ต้อง เปิดเกมใส่บาเยิร์นเพื่อทวงลูกแรกให้ได้ไวที่สุดครับเกมแบบนี้ครับเข้าทางบาเยิร์นบาเยิร์นชอบเหลือเกินครับเล่นเกมรับแล้วรอสวนกลับพวกเขามีนักเตะที่มีโอ้โหบอกว่าเล่น counter attack ได้ดีหลายตัวมากครับโอ้โหแดนบนของบาเยิร์นมิวนิกครับ ไวๆกันทั้งนั้นครับตัวจี๊ดทั้งนั้นครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับฟุตบอลเข้าทางบาเยิร์นแบบนี้ครึ่งลูกไม่น่าจะมีปัญหาผมมองครับสุดท้ายบาเยิร์นจะเฉือนชนะได้ครับสำหรับคู่นี้คู่ที่ 2 ให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกที่ราคาครึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่ 3 ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับเอซีมิลานเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 เตะกันเวลาตี 3ตรงตามเวลาบ้านเราคู่นี้ครับเล่นกัน ที่บ้านของเอซีมิลานครับนัดแรกเป็นเอซีมิลานที่เปิดบ้านชนะสเปอร์ไปได้ก่อนครับ1-0เราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของสเปอร์พวกเขาบุกไปแพ้วูฟแฮมตัน1-0ครับสำหรับเอซีมิลานครับนัดที่ผ่านมาบุกไปแพ้ให้กับฟิออเรนติน่า2-1ครับคู่นี้แพ้มาด้วยกันทั้งคู่ครับในฟุตบอลลีกของตัวเองครับสำหรับคู่นี้ครับอย่างที่บอกครับเจอกันที่บ้านของเอซีมิลานครับเป็นเอซีมิลานครับนัดล่าสุดชนะไป1-0ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นสเปอร์ต่อครึ่งลูกครับสเปอร์ครับต้องยิงในบ้านให้ได้วันนี้ต้องชนะให้ได้ครับถ้าอยากเข้ารอบครับหลังพิงฝาครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าฟุตบอลค่อนข้าง สูสีกันครับทันกันครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองครับ จบลงด้วยผลเสมอมีโอกาสสูงมากครับสำหรับคู่นี้ มองแล้วครับ บอลทันกันบอล แบบนี้ครับ เล่นบอลรองอย่างเอซีมิลานผมมองครับน่าจะอุ่นใจกว่าครับผมมองครับเอซีมิลานชอบเหลือเกินครับบอลตั้งรับแล้วรอสวนกลับแบบเกมที่พวกเขาถนัดครับสำหรับวันนี้ผมมองนะครับ เอซีมิลานทีมเยือนไม่น่าจะแพ้ครับ พวกเขาชอบอยู่แล้วครับเกมตั้งรับแล้วรอสวนกลับแบบนี้คู่นี้เข้าทางเอซีมิลานครับสำหรับคู่นี้คู่ที่ 3 ให้รองเอซีมิลานที่ราคาครึ่งลูกครับน่าจะสบายใจกว่าครับสำหรับวันนี้จัดไปเน้นๆ3คู่ครับคู่แรกครับเซลติกเจอกับฮาร์ทคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับคู่ที่2ครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้ให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่3ครับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับเอซีมิลานคู่นี้ให้รองเอซีมิลานที่ราคาครึ่งลูกครับสำหรับ ตัวเน้นๆวันนี้ที่ผมอยากให้ทุกคนเน้นคือ เซลติกเจอกับฮาร์ทครับสกอร์สูงคู่นี้เอาไปเต็งได้ครับสำหรับตัวเน้นวันนี้ให้ไปที่เซลติกครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ผมและทีมงานขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับจากทุกคนครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ Sport Timeline